<sighs> กลุ่มใหญ่เขานัดเจอกันอีกแล้วออนฉันละเบื่อ ไปทีไรก็มีแต่เรื่องอวดลูกอวดหลานนินทาคนนั้นคนนี้เหนื่อยใจจังฮะ ก็ไม่ต้องไปสิพา วัยเราป่านนี้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครเพื่อให้เขายอมรับแล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ไป เพื่อนจะยิ่งน้อยลงนะ เพื่อนร้อยคนที่คุยกันแค่เปลือก
อืม
สู่เพื่อนคนเดียวที่นั่งเงียบๆด้วยกันแล้วสบายใจไม่ได้หรอกนะ
จริงไหม
เคยมองดูรายชื่อผู้ติดต่อในมือถือ หรือย้อนนึกถึงกลุ่มเพื่อนที่เคยเฮฮากันมาในอดีตไหมคะ หลายคนอาจจะใจหายเมื่อพบว่า จากร้อยเหลือสิบ จากสิบเหลือเพียงไม่กี่คน และบางคนถึงขั้นที่แทบจะไม่ได้นัดเจอใครเลยเป็นเดือนๆ ในสังคมที่เชิดชูการมีเครือข่ายความสัมพันธ์ และการมีสังคมที่กว้างขวาง การมีเพื่อนน้อยลงมักถูกมองว่าเป็นความล้มเหลว หรือความโดดเดี่ยวที่น่าสงสาร แต่คุณคะสำหรับวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอ ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ เพราะการที่เพื่อนน้อยลง บ่อยครั้งไม่ได้เกิดจากเราไม่มีใครคบ แต่เกิดจากการที่เราเลือกที่จะคบเฉพาะคนที่ใช่ และกล้าที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่จอมปลอม ในมุมของการทำงานของใจ เมื่อเราอายุมากขึ้น ธรรมชาติของความคิดจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่ค่ะ เราจะเริ่มเห็นว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้น มีค่าเกินกว่าจะเอาไปละลายกับการฝืนยิ้มในวงสนทนาที่ไม่มีสาระ หรือการต้องคอยระแวงว่าใครจะนินทาใคร เราเริ่มเหนื่อยกับการต้องใส่หน้ากากเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์ที่ว่าคือ เมื่อคนรอบข้างน้อยลง เสียงรบกวนในใจก็เบาลงตามไปด้วย ลองนึกภาพน้ำในแก้วที่ถูกกวนอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะขุ่นมัวจนมองไม่เห็นก้นแก้ว แต่เมื่อเราหยุดกวน เมื่อเราอยู่นิ่งๆ ตะกอนจะค่อยๆตกไป แล้วน้ำจะใสขึ้นจนเรามองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างล่าง การอยู่คนเดียวให้เป็นจึงไม่ใช่การถูกทอดทิ้ง แต่คือการเลือกที่จะนิ่งเพื่อให้เห็นความสุขที่แท้จริงของตัวเองชัดขึ้น คุยกับใจทุกวันในวันนี้ ไม่ได้มาชวนให้คุณตัดขาดจากโลกภายนอกจนกลายเป็นคนเก็บตัวนะคะ แต่เราอยากมาชวนให้คุณเลิกวิ่งตามใครบางคน เพียงเพราะกลัวความเหงา เพราะความเหงาที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การอยู่คนเดียวค่ะ แต่คือการอยู่ท่ามกลางคนมากมาย แต่กลับไม่มีใครเลยที่เข้าใจใจของเราจริงๆ เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะในตอนต่อๆไป เราจะมาเจาะลึกถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมการวิ่งตามหาเพื่อนในวัยนี้ ถึงเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว และเราจะเปลี่ยนความโดดเดี่ยว ให้กลายเป็นพลังที่เงียบสงบได้อย่างไร คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมในอดีตเราถึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้เป็นที่รักของทุกคน เราเคยยอมเหนื่อยกับการไปร่วมงานเลี้ยงที่ไม่อยากไป ยอมเอออไปกับบทสนทนาที่ไม่ได้เห็นด้วย หรือแม้แต่ยอมปรับเปลี่ยนบุคลิกตัวเอง เพียงเพื่อให้เข้าพวกกับคนอื่นได้ นั่นเป็นเพราะเราติดอยู่ในกับดักของการต้องการให้คนยอมรับค่ะ ในช่วงวัยทำงานหรือช่วงที่กำลังสร้างตัว การมีพวกพ้องคือความมั่นคง การเป็นที่ยอมรับคือใบเบิกทางสู่โอกาส เราจึงชินกับการเอาสายตาของคนอื่น มาเป็นกระจกเงาสะท้อนค่าของตัวเราเอง แต่พอมาถึงวัยนี้ วัยที่หน้าที่การงานผ่านพ้นไป ลูกหลานเริ่มมีชีวิตของเขาเอง การยังคงวิ่งตามหาการยอมรับจากคนรอบข้าง กลับกลายเป็นภาระที่กัดกินพลังงานชีวิตอย่างมหาศาลค่ะ ในแง่ของจิตใจ เมื่อเรากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา ใจของเราจะไม่มีวันนิ่งได้เลยค่ะ เพราะใจจะคอยพะวงและแกว่งไปตามคำวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนเรือที่ไม่มีสมอ ถูกคลื่นลมแห่งคำพูดคนอื่นพัดพาไปไม่จบสิ้น สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นทันที เมื่อคุณเริ่มวางภาระที่ชื่อว่า ความคาดหวังของคนอื่นลงค่ะ การเลิกกังวลว่าใครจะมองเราว่าเพื่อนน้อย หรือใครจะมองเราว่าเก็บตัว คือยาวิเศษที่สุดที่จะทำให้ใจของคุณเริ่มนิ่งลงอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณหยุดวิ่งตามหาคำชมจากภายนอก คุณจะเริ่มได้ยินเสียงความภาคภูมิใจที่ดังมาจากภายในใจของตัวเองค่ะ การอยู่คนเดียวให้เป็น ไม่ใช่การทำตัวแล้งน้ำใจหรือตัดขาดจากโลกนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนจากการพึ่งพาความสุขจากภายนอก มาเป็นการสร้างความสงบจากภายใน เมื่อคุณไม่ต้องคอยเอาใจใคร คุณจะมีเวลาเหลือเฟือที่จะมาเอาใจตัวเอง คุณจะพบความจริงว่า การมีคนรู้จักนับร้อยที่ไม่ได้รู้ใจเราเลยแม้แต่นิดเดียว เทียบไม่ได้เลยกับการมีตัวเองเป็นเพื่อนที่แสนดี ที่เข้าใจทุกความรู้สึก และพร้อมจะอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา ความนิ่งที่เกิดขึ้นในวัยนี้ จึงไม่ใช่ความนิ่งเพราะหมดไฟค่ะ แต่เป็นความนิ่งที่เกิดจากปัญญาค่ะ ปัญญาที่รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคนเพื่อที่จะมีความสุข และเราไม่จำเป็นต้องมีผู้คนรายล้อม เพื่อที่จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อใจเริ่มนิ่งและเลิกวิ่งตามใคร สิ่งที่ตามมาคือความละเมียดละไมของชีวิตที่คุณอาจไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลย ในโลกที่วุ่นวาย เราถูกสอนให้ต้องพูด ต้องแสดงออก ต้องสื่อสารอยู่ตลอดเวลา แต่ความลับอย่างหนึ่งที่คนอยู่นิ่ง ๆ เขาจะค้นพบก็คือ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยคำตอบค่ะ เมื่อเราหยุดส่งเสียงออกไปหาโลกภายนอก เราจะได้ยินเสียงจากโลกภายในที่เคยถูกมองข้ามมาตลอดชีวิต ในทางจิตวิทยา การมีบทสนทนากับตัวเอง คือเครื่องมือในการเยียวยาชั้นเลิศค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่า ตลอดหลายสิบปีที่คุณมีเพื่อนมากมาย คุณใช้เวลานับพันชั่วโมงเพื่อรับฟังปัญหาของคนอื่น ปลอบใจคนอื่น และพยายามเข้าใจคนอื่น แต่คุณเคยนัดเจอกับตัวเองแบบจริงจังบ้างไหมคะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างการออกไปนัดเจอเพื่อนบางกลุ่มที่เจอกันทีไร บทสนทนาก็มักจะวนเวียนอยู่กับการนินทาคนนั้น บ่นเรื่องสุขภาพคนนี้ หรืออวดอ้างเรื่องลูกหลานคนโน้น คุณกลับบ้านมาพร้อมกับความรู้สึกที่เหนื่อยล้า เหมือนถูกดูดพลังงานไปจนหมด เทียบกับการที่คุณเลือกนั่งเงียบๆที่มุมโปรดในบ้าน จิบชาอุ่นๆ แล้วเริ่มคุยกับตัวเองว่า วันนี้ใจเป็นยังไงบ้างนะ ที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วนะ ขอบคุณที่อดทนมาจนถึงวันนี้ บทสนทนาที่เรียบง่ายแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะสร้างปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยา เพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเข้าใจความเจ็บปวด ความภูมิใจ และความต้องการของคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง การอยู่คนเดียวให้เป็น จึงคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครตัดสิน ไม่ต้องระแวงว่าจะถูกใครเอาเรื่องเราไปพูดต่อ ความเงียบช่วยให้เราตกตะกอนความคิดค่ะ ในวัยนี้การได้กลับมาทบทวนสิ่งที่ผ่านมาด้วยใจที่นิ่ง จะทำให้เราเห็นบทเรียนในความผิดพลาด และเห็นคุณค่าในความธรรมดา เมื่อใจเราอิ่มเอมจากการได้ดูแลตัวเองแล้ว เราจะเริ่มรู้สึกว่า การมีใครสักคนมานั่งคุยด้วยนั้น กลายเป็นเรื่องของขวัญพิเศษของชีวิต ไม่ใช่เรื่องของความจำเป็นอีกต่อไปค่ะ ปาฏิหาริย์ของการอยู่คนเดียวให้เป็นในขั้นนี้คือ คุณจะเริ่มหลงรักความสงบ จนคุณเลือกที่จะเปิดประตูรับเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจริงๆเข้ามา คุณจะพบว่าเสียงนกในตอนเช้า หรือเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ มีเสน่ห์และน่าฟังกว่าบทสนทนาที่ว่างเปล่า ในวงสังคมที่จอมปลอมไปไหนๆค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า ความเหงากับความวิเวกมันต่างกันตรงไหน ในเมื่อก็นั่งอยู่คนเดียวเหมือนกัน คำตอบอยู่ที่ความรู้สึกภายในค่ะ ความเหงาคือความรู้สึกขาดแคลน เหมือนมีหลุมว่างๆในใจที่รอให้ใครสักคนเอาคำชม เอาเวลา หรือเอาความสำคัญมาถมให้เต็ม แต่ความวิเวกคือความรู้สึกอิ่มเต็มในตัวเอง มันคือการอยู่คนเดียวด้วยความยินดี โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตให้เรามีความสุขค่ะ ในวัยพักเกษียณ การปรับใจจากความเหงามาเป็นความวิเวก คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกขาด เมื่อนั้นคุณจะเป็นอิสระจากโลกทั้งใบอย่างสิ้นเชิง คุณไม่ต้องวิ่งตามหาใครเพื่อแก้เหงา ไม่ต้องโทรหาใครเพียงเพื่อขอให้เขาช่วยฟังเรื่องราวของเรา เพราะใจของคุณกลายเป็นแหล่งผลิตความสุขด้วยตัวเองไปแล้วค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ปาฏิหาริย์ของการอยู่คนเดียวให้เป็น จะเริ่มปรากฏผ่านกิจกรรมเล็กๆ ในแต่ละวัน คุณจะพบว่าการนั่งรดน้ำต้นไม้เงียบๆ การบรรจงชงชาด้วยตัวเอง หรือการนั่งมองท้องฟ้าที่ค่อยๆ เปลี่ยนสีในยามเย็น มันมีความหมายและลึกซึ้งกว่าเดิมมหาศาลค่ะ เพราะใจที่นิ่งและไม่วิ่งตามใคร จะมีสมาธิมากพอที่จะสัมผัสถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ในปัจจุบันขณะได้ค่ะ การอยู่คนเดียวได้คือเครื่องหมายของผู้ที่มีความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณขั้นสูง เพราะมันหมายความว่า คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งเร้าจากภายนอกมาหล่อเลี้ยงตัวตนอีกต่อไปค่ะ คนที่มีความสุขในความวิเวก จะมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดใจค่ะ เป็นพลังงานที่ดูสงบ เยือกเย็นและมั่นคง ซึ่งแปลกมากนะคะ ยิ่งคุณไม่วิ่งตามหาใคร ยิ่งคุณอยู่นิ่ง ๆ ด้วยความสุข กลับกลายเป็นว่าผู้คนที่มีคุณภาพจริง ๆ จะเริ่มอยากเข้าหาคุณเองค่ะ เพราะเขาอยากจะมาขอแบ่งปันความสงบนั้นจากตัวคุณ ในวัยหนุ่มสาว เราอาจจะภูมิใจที่มีเพื่อนฝูงรายล้อมมากมาย มีกลุ่มก๊วนนับไม่ถ้วน แต่ในวัยนี้เราจะเริ่มเข้าใจความจริงที่ว่า เพื่อนร้อยคนที่คุยกันเพียงเปลือก ไม่เท่ากับเพื่อนเพียงคนเดียวที่มองตาก็รู้ใจค่ะ ในแง่ของจิตใจ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยที่มั่นคงขึ้น เราจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า การเลือกสรรทางอารมณ์และสังคม คือการที่ใจเราจะเริ่มคัดกรองคนโดยสัญชาตญาณ เราจะเริ่มถอยห่างจากมิตรภาพที่ขุ่นมัว มิตรภาพที่ต้องคอยแข่งแย่งชิงดี หรือเพื่อนที่เจอกันทีไรก็ต้องมานั่งแบกรับความอิจฉาริษยา แล้วเราจะหันไปหาความสัมพันธ์ที่เหมือนสายน้ำใส ๆ ค่ะ มิตรภาพสายน้ำใส มีลักษณะเด่นอยู่ สาม อย่างค่ะ หนึ่ง ไม่ต้องพยายาม คุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำตัวให้ดูดี ไม่ต้องโอ้อวดความสำเร็จในอดีต คุณสามารถใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา นั่งคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ หรือแม้แต่นั่งเงียบๆด้วยกันได้โดยไม่รู้สึกอึดอัด สอง ไม่ต้องอธิบาย เพื่อนในวัยนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ มักจะเป็นคนที่เห็นความล้มเหลวและเบื้องหลังชีวิตของเรามามากพอ จนเราไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเหตุผลของการกระทำใดๆ เขาจะยอมรับในแบบที่เราเป็นจริงๆค่ะ สาม ไม่มีข้อผูกมัด ไม่ต้องโกรธกันถ้าไม่ได้โทรหาเป็นเดือน ไม่ต้องงอนกันถ้าไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยง แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการหูที่รับฟัง เขาจะอยู่ที่นั่นเสมอค่ะ ปาฏิหาริย์ของการมีเพื่อนน้อยแต่เปี่ยมคุณภาพคือ ความเบาสบายของหัวใจค่ะ เมื่อใจนิ่งจากการไม่วิ่งตามหาใคร คุณจะพบว่าพลังงานที่เคยเสียไปกับการรักษาความสัมพันธ์จอมปลอม ได้ถูกนำกลับมาใช้เพื่อดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในใจเรา มักมีรากเหง้ามาจากสิ่งที่เรียกว่า ความคาดหวังเสมอค่ะ เราคาดหวังว่าเพื่อนจะต้องโทรหา คาดหวังว่าลูกหลานจะต้องมาเยี่ยม คาดหวังว่าคนรอบข้างจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ เมื่อไหร่ที่เราตั้งความหวังไว้ที่คนอื่น ใจเราจะเหมือนเอาตัวควบคุมความสุขไปฝากไว้ในมือเขาค่ะ เขาทำตามใจเราเราก็สุข เขาไม่ทำตามเราเราก็ทุกข์ แต่ปาฏิหาริย์ของการอยู่คนเดียวให้เป็น คือการที่เราค่อยๆดึงตัวควบคุมเครื่องนั้นกลับมาไว้ในมือตัวเองค่ะ ในมุมมองของความสุข เมื่อเราอายุมากขึ้น การฝึกใจให้ไม่ต้องการสิ่งใดจากใคร คือกุญแจสู่ความมั่งคั่งทางอารมณ์ที่แท้จริงค่ะ มันไม่ใช่ความยากจนหรือความขาดแคลนนะคะ แต่มันคือการที่เรามีความเต็มอิ่มอยู่ข้างใน จนไม่ต้องออกไปขอเศษเสี้ยวความสนใจจากใครมาเติมเต็ม การเลิกคาดหวังในวัยนี้ คือการมอบอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับตัวเอง เลิกคาดหวังคำชม เพราะคุณรู้ซึ้งถึงคุณค่าในตัวเองดีพอแล้วค่ะ เลิกคาดหวังการตอบแทน เมื่อคุณให้อะไรใครไป คุณจะให้ด้วยความเมตตาแล้วจบตรงนั้น เลิกคาดหวังความเข้าใจ เพราะคุณเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้วค่ะ ผู้ที่รวยที่สุดในโลก ไม่ใช่ผู้ที่มีทรัพย์สินมากที่สุด แต่คือผู้ที่ต้องการสิ่งจากคนอื่นน้อยที่สุด เพราะความนิ่งที่เกิดจากการไม่พึ่งพาใคร คือความมั่นคงที่ไม่มีวันล่มสลายค่ะ เมื่อคุณเข้าถึงจุดที่ไม่ต้องการสิ่งใด แม้แต่ความรักหรือความสำคัญ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์รอบตัวกลับดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมในวันที่เราวุ่นวายกับการนัดเจอเพื่อน วุ่นวายกับการคุยโทรศัพท์ หรือวุ่นวายกับการคอยตรวจสอบว่าใครพูดถึงเราอย่างไรในสังคมออนไลน์บ้าง เรากลับมองไม่เห็นความสวยงามของดอกไม้ที่บานอยู่ริมรั้วบ้านเราเองเลย นั่นเป็นเพราะใจที่วิ่งอยู่ตลอดเวลา มันจะมองเห็นแต่จุดหมายที่อยู่ไกลตัว จนมองข้ามความมหัศจรรย์ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ ในทางจิตวิทยา เมื่อใจเรานิ่งลงจากการอยู่คนเดียวให้เป็น สติของเราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ ลองนึกภาพน้ำในบ่อที่นิ่งสนิทดูนะคะ เมื่อน้ำนิ่ง มันจะทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนเงาของท้องฟ้า ก้อนเมฆและต้นไม้ได้อย่างชัดเจนและงดงามที่สุด ใจของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราไม่เอาใจไปผูกไว้กับเรื่องของคนอื่น ไม่เอาใจไปวุ่นวายกับเรื่องราววุ่นวายของใคร ใจเราจะกลายเป็นกระจกที่สะท้อนความงามของชีวิตออกมาได้อย่างแจ่มชัด ปาฏิหาริย์ของการมองโลกด้วยดวงตาที่สงบในวัยนี้ คือ หนึ่ง เห็นความสุขในความธรรมดา รสชาติอาหารที่เรียบง่าย หรือแสงแดดยามเช้า จะกลายเป็นความสุขระดับสวรรค์ค่ะ สอง เห็นสัจธรรมของชีวิต คุณจะมองเห็นความเป็นไปของโลกด้วยความเข้าใจ และมองคนอื่นด้วยความเมตตา แทนที่จะเป็นความโกรธ สาม เห็นคุณค่าของเวลา คุณจะเริ่มตระหนักว่าทุกวินาทีมีค่าเกินกว่าจะเอาไปละลายทิ้งกับการคบคนที่ไม่ใช่ การอยู่นิ่งๆคนเดียวให้เป็น จึงไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองจากโลกนะคะ แต่มันคือการเปิดประสาทสัมผัสทั้งหมด เพื่อดื่มด่ำกับโลกในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ ในบทสรุปนี้อยากจะบอกทุกท่านว่า การที่เราเหลือใครเพียงไม่กี่คนในชีวิต หรือการที่เราเริ่มหลงรักที่จะอยู่ลำพัง มันคือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดของช่วงชีวิตค่ะ หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านที่ใหญ่โต เพื่อหาเครื่องเรือนที่หรูหรา แต่กลับลืมสร้างบ้านในใจให้แข็งแรง พอถึงวันที่ต้องอยู่คนเดียว ใจจึงเคว้งคว้าง และพยายามวิ่งออกไปหาคนอื่นเพื่อดับความเหงา แต่สำหรับคุณที่ฝึกใจให้นิ่งจนถึงจุดนี้ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคือ คุณได้กลายเป็นบ้านของตัวเองแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ไม่ต้องมีแขกมาเยี่ยมทุกวัน คุณก็มีความสุขได้ บ้านหลังนี้มีคำปลอบโยนที่อ่อนโยนที่สุด มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด และมีความสงบที่ไม่มีเสียงนินทา หรือความคาดหวังใด ๆ มาเจือปน เมื่อคุณมีตัวเองเป็นบ้าน ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน คุณจะไม่มีวันรู้สึกหลงทางอีกเลยค่ะ บทเรียนสุดท้ายที่อยากฝากไว้คือ ความนิ่งไม่ใช่การอยู่นิ่ง ๆ แบบหมดแรง แต่คือความนิ่งที่ทรงพลัง เหมือนมหาสมุทรที่ลึกซึ้ง แม้ผิวหน้าจะดูสงบ แต่ข้างล่างเต็มไปด้วยชีวิตที่งดงาม การที่เราเพื่อนน้อยลง มันคือสัญญาณบอกว่าเราฉลาดพอที่จะไม่เก็บขยะมาไว้ในใจ เรากล้าพอที่จะทิ้งของที่ไม่จำเป็น เพื่อให้พื้นที่ในใจเหลือไว้สำหรับความกตัญญูต่อตัวเอง ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้จนถึงปานนี้ ปาฏิหาริย์ของการอยู่คนเดียวให้เป็น จะทำให้ทุกวันที่เหลืออยู่ของคุณ คือวันที่ทรงคุณค่าที่สุด คุณจะตื่นมาด้วยความรู้สึกว่า วันนี้แค่มีเราอยู่กับเราก็เพียงพอแล้ว และเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแบบนี้ได้จริง ๆ คุณคือผู้ที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วค่ะ คุยกับใจทุกวัน ขอส่งพลังงานความสงบและรอยยิ้มให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ความนิ่งในใจของคุณ เป็นแสงสว่างที่นำพาความสุขมาให้ในทุกๆวัน หากเรื่องราวนี้ช่วยให้คุณเบาสบายขึ้น อย่าลืมแบ่งปันความสงบนี้กับเพื่อนกัลยาณมิตรท่านอื่นด้วยนะคะ และหากอยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนใจของคุณในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามและส่งกำลังใจให้กันได้เสมอค่ะ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ ขอลาไปก่อนด้วยความนิ่งและสันติในใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการอยู่ลำพังอย่างสง่างามนะคะ สวัสดีค่ะ